สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับช่องพี่สแตมพาเพลินกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบนี้นะครับ ครับไปครับ เกมนี้มันจะเป็นเกมสามัคคีนะครับ ถ้าเราสามัคคีกันจริงๆเราก็ต้องไปกันได้แน่นอนครับผม ซึ่งนะครับผม โอเคครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะไปนะครับ ความสามัคคีของเราต้องมีกันอยู่จริงๆนะครับผมผม
รอด้วย
อันนี้นะครับ อันนี้นะครับคือเราต้องพายไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ดูท่านะครับ ต่อจากนี้น่าจะลำบากน่าดูนะครับ
มาวินโดนฆ่า
<laughs>
แล้วมาวินมันมี
นี่มันน่าจะเป็นแบบแบบว่าความสามัคคีนะครับผม พวกเราต้องทำแบบว่าอย่าให้ตกให้ได้นะครับ อย่าให้ตกนะครับ
ตอนตอนตอนนี้ตอนตอน
อ้า ดูท่านะครับผม พวกเราตกอีกแล้วนะครับผม
เดอะสตอเรจนะนะ แล้วสุ่มผลยังไงอ่ะเอ้ยไม่ใช่มันมีสุ่มผลด้วยเหรอเดอะสตอ
โอเคครับผม ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปลองต่อกันเลยนะครับผมป่ะ เดี๋ยวเราไปกัน เราต้องไปเรือคู่แล้วครับผมป่ะ
ใครอยู่คนหนึ่ง
โอเคครับ อันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมกับเพื่อนนะครับ จะลองไปให้ถึง ตรงนู้นเลยนะครับผม ตรงนู้นเลย ตรงอีกด่านเลยนะครับผม
อ๋อ
ผมกลัวว่าจะตกเหมือนไอ้รอบเมื่อกี้อีกนะครับ รอบเมื่อกี้ก็ตกไปแล้วครับ การพายเรือการเป็นทีมนะครับผมพวกเราผมว่านะครับ ต้องเป็นแบบว่าให้สมดุลนะครับผม เราพายกันเป็นคู่ให้สมดุลนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม พวกเราใกล้ถึงโซนแรกแล้วครับผม อันนี้ผมบอกไว้ก่อน อันนี้ผมขอบอกไว้ล่วงหน้าเลยครับผม ใครยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ ให้ไปกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้หนุกๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม
เอา
อันนี้นะครับ ผมมีอะไรบอกนะครับว่า ถ้าใครมีแนะนำแต่งตัวใน Roblox อะไรนะครับ ให้บอกเลย ให้บอกเลยนะครับผมว่ามีแนะนำแต่งตัวอะไรในโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดชื่อ Roblox ด้วย
ถ้าแนะนำแต่งตัว Roblox อะไรบอกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปแต่งตามดูแล้ว ถ้าใครมี map Roblox อะไรนะครับที่อยากจะให้ลอง
ถ้า ถ้าผมเห็นคน
ที่อยากจะให้ผมลงคลิปนะครับ บอกมาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงคลิปเองนะครับผม
ถ้าโอมเห็นคน E เจ็ดป่ะ
ตรงนี้นะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นโค้งที่อันตรายนะครับผม เมื่อกี้เราเครับ อันนี้พวกเราต้องพยายามทำขึ้นเลยนะครับผม เราจะต้องมาดูความสามัคคีผมกับเพื่อนนะครับ ว่าจะไปได้ถึง ด่านที่เท่าไหร่นะครับผม
หากับดักไม่เจอ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับเอาล่ะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเราน่าจะใกล้มาถึงโซนที่สามถ้าใครดูคลิปตั้งแต่แรกติดผมนะครับ ตอนนี้เราจะลองมาอยู่โซนที่สามแล้วนะครับ อันนี้ผมขอบอกน่าจะต้องพวกเราต้องทำให้ช้าลงนะครับผม ไม่งั้นน่าจะเสี่ยงนะครับผมโอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะรอต่อไปกันเรื่อยๆนะครับผม พายนะครับผมพายนะครับผม เราต้องค่อยๆกดเบรกนะครับผม อันนี้นะครับถ้า ผมบอกเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้รับชมคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต้องให้ เราใครอยากให้ผู้ติดตามผม ถึงหนึ่งพันคนเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดคลิปที่อลังการเลยนะครับผม นะครับผม อันนี้คือ เดี๋ยวผมกับเพื่อนจะต้องพายไปเรื่อยๆ
มันมีเก็บอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนก็ต้องลองไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แบบนี้น่าจะเขียนไว้ว่าเก็บของค้ำค่าของคุณในแม่น้ำย้ายจังหวะอีกต่อไป
ช่วยด้ว
ได้เร็วขึ้น
ย โดนอีกแล้ว
ถ้าใครบางคนอาจจะถามผมว่าผมอยู่ปออะไรนะครับผม อันนี้ผมขอบอกไว้เลยนะคะว่า ผมอยู่ปห้านะครับผมผมอยู่ปห้านะครับปห้าครับ ซึ่งอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนแล้วครับว่า ผมจะลงคลิปเกมทุกอาทิตย์นะครับ ผมจะลงคลิปเกมทุกอาทิตย์เลยนะครับผม ตีดีดีตีดีตีดีตีดี ตีตีดี ตีตีดีดีตีด
เฮ้ยมาวินีมาวินอันอันที่มันเป็นตู้สุ่มคืออะไรอ่ะ
เอาละครับผม เดี๋ยวผมกับเพื่อนก็จะพยายามพายกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้พวกเราก็ต้องทำ
ที่ที่ที่มันที่พอกดซ้ำมันมันก็จะมีตัวเลขมาหลายตัว
อันนี้พวกเราก็ต้องทำให้มันช้าไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเบรกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำเลยนะครับแหละครับ เดี๋ยวต้องรอดู
อ๋อโคตรยากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะพายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตรงที่ลำบากที่สุดนะครับผม ยังไงเดี๋ยวไปนะครับ นะครับ อืม จบอีกแล้วครับ
เออ ตอนนี้เขาแมปค้าง
บอกเลยนะครับ นี่ เราเหมือนจะยังไม่ต้องเล่นใหม่ อันนี้เรามาจุดไอ้ตรงที่เราเล่นค้างเอาไว้นะครับ
แป๊บเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอพักเล่นเกมนี้ไปก่อนตอนนี้คือรู้สึก
ยังไงนะครับ โอเคครับผม งั้นยังไงก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ